The Shadow Isles are just the beginning.
สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ แล้วก็สนามที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็จะเป็นของ Shadow Isle นะครับ ตรงนี้ก็จะสะสมวิญญาณนะ ครบ สี่สิบ ปุ๊บได้สมบัติได้เงินได้อะไรก็แล้วแต่จะสุ่ม มาลองดู Augment กันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ผมมีตัวรอขึ้น สอง ดาวดีบานเบิร์ดเลย แล้วก็ Augment พลังตำนานของเราหยิบมาเป็นสาย item นะครับ น่าจะยังไม่ได้ใช้นะก็ดูจาก item ตอนนี้ก็พอใช้ได้อยู่ครับ ซึ่งดูเหมือน Augment อันแรกของเอสเรียลมันไม่ได้เงินละ ปกติมันจะได้นะ ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว งงเหมือนกัน อ่ะ มีชูริมาฮะ ชูริมา Legacy อันนี้ก็คือจะทำงานก็แต่เมื่อตัวชูริมาจุติระหว่างต่อสู้ครับ ตัวซันไดจะโจมตีศัตรูอืม ผมไม่เคยใช้นะ เดี๋ยวลองหยิบมาดูดีกว่า ชูริมาเราตอนนี้ก็มี สอง ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะได้ตัวชูริมามาอีก สาม ตัวนะครับ ความเสียหายก็ไม่เร็วเลย หนึ่งร้อยแปดสิบถึงเก้าร้อย หน่วย ขึ้นอยู่กับรอบนะครับ ทุกๆ สอง วินาที อ่ะ ลองดู แล้วก็ไม่สองดาวสักตัวเลยฮะ ชูริมาของเรานะครับ สองดาวตัวอื่นทั้งนั้นเลยฮะ เดี๋ยวขายตัวอื่นทิ้งก่อนครับ หมดเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไอโอเนียน่าจะไม่ได้เล่นนะฮะ อ่ะ ชูริมาบีสามตัวครบนะครับ เปิดได้แต่ไม่สองดาวกันเลย โซน่ามาฮะ ทีโมมาแล้วก็เวลคอตนะครับ โอเค ผมว่ามันเลือกให้ผมไปนี่แหละ multicast อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็เดี๋ยวไปลองทาริยาก็ได้นะ ไหนๆก็เล่นชูริมาฮะ ต้องเปิดมาเพื่อให้ไอ้เจ้าตัว Augment มันช่วยยิงนะครับทำความเสียหาย อาจจะไปเน้นทางทาริยาแทน อ่ะลองดูหน่อยฮะ Augment ทำงานยังไงครับ ตอนนี้ก็เจอกับ Invoker นะฮะ ยังเลเวลสามอยู่นะ แต่เก็บเงินได้ ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็คือเอา Augment มาเก็บเงินนะฮะ อ่ะ นี่ครับ มียิงออกไปครับ นี่ฮะ ทุกๆ สอง วินาที ก็ช่วยทำ damage นะครับ ยิงไปร้อยกว่าในช่วงต้นต้นเกมอา damage ระดับสองเลย อืม โอเค ได้ damage เพิ่มเติมมานะครับ ก็เป็น damage เวทด้วยนะ ถ้าอย่างนี้เราทำพวก Ionic อะไรอย่างนี้น่าจะช่วยทำให้ยิงแรงขึ้นไหม เออ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ มันก็จะค่อนข้างคล้ายๆกับ Laser Corp ใน patch ที่แล้ว ในเซตที่แล้วนะครับ มาช่วยยิงทำ damage เวทคล้ายๆกันเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าอันนั้นจะยิงถี่แล้วขึ้นอยู่กับโดนนะ อันนี้ก็คือได้จาก Augment มา เปิดกี่ขั้นก็เหมือนว่า damage จะเท่าเดิมนะฮะ อ่ะ อันนี้เจอกับเดมาเซียนะครับ ยิงไปไม่แรงเท่าไหร่ฮะ เจอป๊อปปี้ใส่ item แสงกากอย Stone Plate ครับ แพ้ไปฮะ โอเคฮะ item เดี๋ยวเราหยิบให้ทาริยาก็ได้นะครับ ผมมีน้ำตาอยู่อันนึง มีคาถาอยู่อันนึงก็ไม่เร็วเลยนะครับสำหรับ item ในตอนนี้ งั้นเดี๋ยวไปทาง blue buff แล้วกันนะฮะ มันก็ไปต่อ Invoker ได้นะฮะ แต่ตอนนี้แนวหน้าเราขาด Renekton ก็ไม่สองดาว อ่ะ เดี๋ยวไป Bruiser ก่อนแล้วกันนะครับ ขอแนวหน้าขึ้นมาแท้งหน่อย ซึ่งจะไปทางวอยก็ได้เหมือนกันนะฮะ เปิดวอยมาเดี๋ยวเราได้ลงเวลคอตทำ multicast มีตัวถึกทน มีตัว Bruiser อีกตัวหนึ่งก็โชแกตนะครับ อ่ะนี่ไง พูดถึงก็มาเลยนะฮะ อันนี้เจอกับ Gunner นะครับ ก็มีโชแกตสองดาวไอ้เจ้าเล็กไซเขาก็มาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เปิดซอนมาก่อน ใช้เป็น Echo ฮะ แนวหน้าเราแตกแล้วตอนนี้ ฝั่งเขาก็แตกไปเหมือนกันครับ แต่ฝั่งเราเลเวลห้าฮะ มีตัวช่วยยิงเป็น Augment ด้วยของ Shurima Legacy อ่ะ ชนะไปฮะ อืม บางที damage ของ Shurima Legacy ก็ไม่ขึ้นบอกโดยรวมนะว่า damage เท่าไหร่ครับ แต่เมื่อกี้ยิงไปหนึ่งร้อยห้าสิบฮะ ซึ่งสูงสุด เก้าร้อย หน่วย ถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะ ในช่วงท้ายเกม เพราะงั้นถ้าผมจะทำเป็น Ionic เนี่ย มันก็น่าสนใจดีนะฮะมาลดต้านเวทเผื่อว่ามันจะแรงขึ้น ซึ่งก็ไปคู่กับเอ่อ Bruiser ก็ได้ฮะ เน้นยืนนานและ damage จาก Shurima Legacy แทนก็ได้เหมือนกันนะ แต่มันจะช้าหน่อยครับมันยิงเดี่ยวนะฮะ แล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะว่าตามรอบอ่ะ มันจะสูงขึ้นตามรอบ ตอนนี้น่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ เห็นเมื่อกี้ยิงไปดอกละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ รอบนี้ฮะเจอกับ Invoker ฮะ มี Renekton ฮะมาเปิด Bruiser ขั้นหนึ่งเหมือนกัน แล้วตอนนี้ วายจะแตกครับ อ่ะช่วยยิงไป หนึ่งร้อยสิบเก้า ฮะ ก็แล้วแต่ตัวด้วย วายมีต้านเวทด้วย มันก็เลยอาจจะได้น้อยลงตามต้านเวทศัตรูนะครับ อ่ะนี่ฮะยิงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อืม ผมว่าไม่เร็วเลยนะฮะ เหมือนได้ unit มาตัวหนึ่งยิงเรื่อยๆ ก็ไปเล่นทีมแบบเน้นถึกก็ได้นะฮะ หรือไป multicast อย่างที่เราคิดไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง multicast ตอนนี้ครบสี่แล้ว <laughs> โอ้โห หนีไม่พ้น multicast สักที ลองดูแท่งมาหน่อยครับ อืม ตัวนะฮะ ไป Bruiser ก็ได้นะถึกทน เน้นยืนก็ได้ฮะ ได้ damage จากไอ้เจ้า Augment Shurima Legacy ฮะ เปิดขั้นเดียวก็ได้ อ่ะ เสื้อครับ แล้วก็ตัวเอาได้ทีโม่มาอีกตัว รอขึ้นสองดาวไปนะครับ โชกาท้าสองดาวโอเค ผมได้แนวหน้ามาละ damage ก็ได้จาก Augment นะฮะ เอา multicast ออกมาก่อนแล้วกัน ดูดูแล้วก็น่าจะได้ไปทาง Bruiser เหมือนกันนะฮะ ทาริยาไม่ค่อยมาเลย แต่ตัวสามบาทของ multicaster มาแล้ว รอบนี้ครับ เจอกับ Shadow Isle ฮะ มีเป็น Sorcerer ด้านหลังก็จะเป็นเจสฮะ Statikk Shiv มาลดต้านเวทนะฮะ ดูเหมือนว่าจะไม่ไหว damage ไม่พอนะครับ item ยังไม่ได้ใส่ด้วย มีแต่ item เต็มเตรียมไว้ให้ทาริยา แต่ทาริยาไม่สองเลย มาแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่ไหวฮะ แพ้ไป Augment ที่สองครับ ไอเทมตอนนี้ผมว่าโอเคละเปลี่ยนดีกว่าแล้วเป็น Pandora Bench นะครับโอ้โหแล้วตัวเราอย่างเยอะ <laughs> ตัวเต็มคลังมากเลยมันไม่ค่อยน่าหยิบเท่าไหร่ถ้าจะเน้นตัวถูกครับ Pandora Bench มันจะเป็นอะไรที่รกมากอือหือดีคอมก็น่าสนใจอยู่นะครับแต่ทีมมันจะเละหน่อยตัวสามบาทขึ้นสี่บาทตัวสองบาทขึ้นสามบาทครับแต่เราก็ยังมีน้อยนะฮะแล้วตัวสามบาทไม่สองดาวด้วยไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับอ่ะจะเล่นชูริมาด้วยไป Pandora ไปแล้วโหอาเซียมาวะ ก็ได้อยู่นะครับไอเทมให้ทาริยามันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอะตอนนี้ได้กัตเลตมาครับแต่ยังไม่มีกุนซูผมว่าอาเซียควรจะเน้นไปทางกุนซูก่อน อ่ะเดี๋ยวเราลองทำนี่ดีกว่าฮะ Ionic Spark นะครับผมอยากรู้ว่าถ้าเราลดต้านเวทไปมันจะแรงขึ้นแค่ไหนส่วนในรอบที่แล้วครับย้อนไปดูก็สองร้อยต้นๆนะฮะมาในรอบนี้มีลดต้านเวทจะแรงขึ้นไหมมาฮะจุติมาแล้วครับได้ฮิวกันแล้วได้ตีแรงกันแล้วแต่จำนวนแบบเยอะมากแล้วโอ้โหยิงไปสองร้อยต้นๆเท่าเดิมนะครับอืมคาซาดินบีบาซันนะฮะมันก็เลยแบบน่าจะโดนลด damage ไปเดี๋ยวลองดูในรอบหน้าดีกว่าฮะรอบนี้แบบโหตัวแทงเยอะจัดอะต้านเวทเยอะ แต่ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ damage จะขึ้นมาเท่าไหร่เอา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 ผมลืมเลยแพนโดล่าผมโอ้โหตัวสามบาทเวลคอร์ดผมหายไปเป็นเจสแล้วแล้วก็มีเหมือนจะทีโม่นะฮะแล้วก็ แคสซิโอเปียมันจะขึ้นสองดาวรอบนี้พอดีอ่ะ fail <laughs> เอ้ย fail อ่ะช่างมันติแคสเซอร์แล้วฮะทาริยาไม่สองเลยเดี๋ยวไปอาเซียก็ได้ครับ ไหนๆมี Augment แพนโดล่าแล้วครับมันเหมาะกับทีมตัวแพงมากกว่าฮะตัวถูกช่องมันเต็มอ่ะซึ่งต้องเว้นช่องไว้ให้แพนโดล่าอีกสามช่องฮะกินเยอะอยู่อ่ะรอบนี้ครับ Invoker ฮะอันนี้มีเป็น Sorcerer ก็ยิงไปสองแปดแปดครับอ่ะสองแปดแปดครับตอนนี้ตายไปแล้วฮะตัว Ionic Spark ตายไปเหลือสองสามเก้าฮะก็คือได้ damage มาประมาณห้าสิบหน่วยสำหรับตัวแท้งนะส่วนตัวหลังก็เหมือนจะยิงแรงอยู่เพราะว่ามีต้านเวทน้อยกว่านะครับมันก็ยิงแรงกว่า ก็ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับใช้งานได้นะสำหรับ Ionic Spark ไปคู่กับ Augment นะฮะอันนี้ก็คืออยากอยากลองนะฮะมาลดต้านเวทดูทำให้ Shurima Legacy ยิงแรงขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาอาเซียมาฮะรอขึ้นสองดาวครับไอเทมมันก็จะไม่ตรงสายหน่อย <laughs> ผมต้องการตัวสองดาวแล้วฮะตอนนี้ อยากลองด้วยฮะไม่ได้เก็บคาถาไว้ให้อาเซียเลยก็คืออยากลองมาลดต้านเวทแล้วก็อาจจะไปทางทีมถึกดูแต่ดูเหมือนว่าถึกไปก็เท่านั้นนะครับยิงไม่ทัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเน้นอาเซียนะฮะรอบนี้ไปเวลหกเวลหกอ่ะใส่ไปเป็น Strategist ขั้นหนึ่งนะครับด้านหน้าได้โลด้านหลังได้ เอ พี ไอเทมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะอย่างดีตอนนี้ก็คือได้เป็น Hand of Justice เท่านั้นเองนะครับว่าอาเซียไม่ค่อยได้ใช้น้ำตานะนอกจากว่าทำ Statikk Shiv แต่ธนูเราก็ไม่มีนะฮะ อ่ะตอนนี้เป็นไงครับเจอจิงสองดาวไอเทมมาเต็มเลยฮะยิงกระจายใจแอนเซเยอร์ไม่รอดครับ แพนโดล่าก็ไม่ช่วยให้ตัวสองดาวเลยฮะได้มาเป็นไซจูนี่ฮะบูสเซอร์ไม่เอาดีกว่าผมรอลุ้นอาเซียดีกว่านะครับใส่ไปก็เท่านั้นเดี๋ยวรอลุ้นเป็นอาเซียตัวสี่บาทขึ้นสองดาวดีกว่าขาดอีกแค่ตัวเดียว รอบนี้ครับเจอกับ Bruiser นะฮะอันนี้ก็เหมือนว่าจะสุ่มหาทาริยาหรือเปล่าสองดาวแล้วฮะแล้วก็มาอีกสองตัวเลตันสามดาวเรียบร้อยนะครับก็ไม่น่าจะสู้ได้ฮะ damage อาเซียยังไม่ถึงนะครับ item ไม่ตรงสายเท่าไหร่แนวหน้าก็ยืนไม่ได้ครับแพ้ไปฮะ จาวานครับโอ้โห โอเคมาพอแล้ว Bruiser นะครับไม่เล่นละเราไปนี่เลย Strategist ฮะไปสี่ก็ได้นะข้างหลังได้ เอ พี ด้านหน้าได้โล่คู่กับชูริมานะฮะให้อาเซียได้ตีแรงขึ้นอีกหน่อยครับแล้วก็ชูริมาเราเปิดขั้นสองก็ได้นะมันจะได้จุติกันทั้งทีมนะครับ ไอเทมผมยังไม่ได้เก็บนะฮะช่องมันค่อนข้างเต็มเดี๋ยวเราเคลียร์ช่องกันก่อนอ่ะผมไปนี่เลย Strategist สี่นะฮะ Bruiser ไม่เลิงไม่เล่นมาละได้แค่เลือดคงไม่ได้สำคัญอะไรมากมายครับได้เลยครับธนูขอคาถาอีกสักอันเต็มแล้วครับตอนนี้ใส่ให้ดีกว่าฮะจาวานดีกว่ากระโดดไปได้แล้วก็ซันไฟได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับโอเคไอเทมแนวหน้ามีไอเทมอาเซีย ได้ซาติกชีฟ ไม่ก็ใจแอน ไม่มีกุนซูว่าน่าจะสู้ยากครับ รอบนี้ครับเจอกับ Shadow Isle นะครับก็จะมี Sorcerer ขั้นหนึ่งเนาะมีเจ็ตสองดาวเจ็ตสองดาวนี่เป็น Sorcerer ด้วยครับน่าจะหยิบมาใช้แก้ขัดอาจจะไปให้นู่นฮะเกวนครับดูเหมือนจะเน้นไปทาง Shadow Isle นะครับเป็นเกวน Sorcerer ฮะไม่น่าไหวครับอาเซียไอเทมมันแบบไปไม่ถูกเหมือนกันวะแตกแน่ๆ และเอสเรียวอันที่สามมันกลายเป็นไอเทมเยอะก็ได้พลังชีวิตเยอะนะครับไม่ดี <laughs> ต้องเป็น Prismatic อ่ะมันจะได้ความเร็วมาด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะ Augment ที่สามเท่าที่ดูแล้วนะครับตรงกลางเนี่ยเจ๋งสุดละได้พลังโจมตีได้พลังเวทครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคุณสมบัติที่เปิดใช้งานอยู่นะครับและจะเพิ่มเป็นสองเท่าด้วยเมื่อเปิด Strategist นะฮะผมใช้อยู่พอดีครับก็เหมือนกับว่ายิ่งเปิดผสานเยอะยิ่งได้ buff เยอะนะครับแต่เอาผสานตอนนี้ก่อน <laughs> เอาตัวก่อนตอนนี้ไม่สองดาวกันเลยครับเดี๋ยวเอาตัวสี่บาทมาก่อนนะฮะ เอา จี จี แล้วหนึ่งคนครับตั้งแต่ต้นเกมเลยวะเนี่ย รอดตัวไปหนึ่งรอบนะฮะอ่ะตอนนี้ได้จาวานมาอันนี้ต้องรอสองดาวนะครับเราก็ลงเวลยาวครับเดี๋ยวไปสุ่มเวลแปดนะตอนนี้สิบห้าเปอร์เองไอเทมผมว่าน่าจะต้องใส่แล้วแหละไม่งั้นนี่คือไม่ไหวก็เป็น Hand of Justice แล้วกันตัดสินใจไม่ครินะฮะคงจะไม่คริไอเทมต่อไปเราน่าจะเป็นกุนซู ไม่มีกุนซูอยู่ไม่ได้ครับสำหรับอาเซียก็ใส่ Hand of Justice มาได้ดูดเลือดสักนิดหนึ่งครับได้ เอ พี มานิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะอาจจะดูเหมือนไม่คุ้มแต่มันไม่รู้จะใส่อะไรแล้วนอกจากใจแอนแต่เราก็ต้องเก็บธนูไว้ให้กุนซูเหมือนกันส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับ Invoker ครับก็เรียบร้อยครับไม่ไหวเหมือนเดิมครับรอวงล้อฮะไปทำกุนซูครับต้องไปแย่งคาถามาน่าจะได้เลือกไอเทมคู่แรกอะแต้มขนาดนี้
Home team takes a hit.
เสียดายฮะคาถาไม่อยู่ที่อาเซียนะครับอาเซียได้ผ้าคลุมนะครับอ่ะก็จะเป็นอาเซียหนึ่งดาวแต่มีไอเทมหน่อยไปรอลุ้นสองดาวจากแพนโดล่าแล้วกันฮะโอเคเลยสองดาวสองตัวทั้งหน้าทั้งหลังโอเคเลยอย่างงี้ผมมีลุ้นละผมมีลุ้นละผมได้กุนซูแล้วด้วยแล้วก็มันจะเหลือเป็นบูบัฟนะฮะเหลือดาบแต่เราเก็บไว้หาชิ้นส่วนไอเทมจากรอบคีปอีกสักรอบหนึ่งนะครับลองดูฮะ comeback ทันหรือไม่ฮะรอบนี้ฮะเจอกับสามดาวสามตัวเลยนะครับก็จะมีเป็น ที เอช ด้วยไดโนเสาร์มาเก็บเงินนะครับดูสภาพแล้วน่าจะเก็บเงิน stack น้อยมากเลยแล้วฝั่งเขาเปิดเป็นชื่อมาขั้นหนึ่งนะฮะลูเซอร์ขั้นหนึ่งแนวหน้าเราแทงไม่ไหวนะฮะอาเซียไม่คลีนะเสียดายแต่ก็ได้ตีเร็วขึ้นมาครับตอนนี้เก็บไวไปแล้วเลตันตามไปนะครับโอเคว่ะผมว่ามีลุ้นได้ comeback ขึ้นมาหน่อยฮะแล้วก็เหลือเป็นแคสซิโอเปียสุดท้ายชนะไปครับโอเคฮะโอ้ยตัวสี่บาทไม่สวยเลยนะครับไปเวลแปดดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเล่นเป็นชุยมาห้าฮะจุติกันทั้งเผ่าเลยครับปกติก็คือจุติกันแค่ตัวที่เก่งที่สุดนะฮะแต่เดี๋ยวเรามีตัวแท้งอีกสองตัวก็คือนาซัตกับเคซาเต้นะครับก็ไปเปลี่ยนกับอาร์คชานแล้วก็แคสโซเปียได้นะฮะสองตัวนี้ก็สำคัญครับได้ยืนหน้าได้แท้งนานๆแล้วก็ให้อาเซียที่บอกว่าตีไม่คลิได้เก็บ stack หน่อยนะครับอาจจะต้องเน้นแนวหน้าแทนนะฮะผมอาจจะไม่ได้เน้น damage ภาษาเนี่ยไม่ได้เปิดเยอะตามที่ Augment Strategy ต้องการนะครับคือยิ่งเปิดเยอะยิ่งได้ damage buff เยอะอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเราเน้นแนวหน้าดีกว่าดูสภาพแล้วไอเทมต่อไปมันยากมากเลยที่จะได้ทั้งหมัดทั้งคาถาอ่ะรอบนี้เจอกับวอยครับมีแววไปวอยแปดอยู่ครับมีสัญลักษณ์อยู่และตัวแนวหน้าเราเหลือแค่จาวานสุดท้ายแล้วครับเนี่ยฮะคือถ้าหน้าไม่ไหวอาเซียเก็บ stack ได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับและตีไม่คลิด้วยฮะอ่ะโอเคครับเกือบแตกอยู่เหลือตัว summon ของวอยสุดท้ายแล้วฮะชนะไปครับลองดูไอเทมมันฮะสุดท้ายแล้วครับไอเทมตรงนี้โอ้โหดูสภาพแล้วคือ <laughs> ให้ผมใส่อะไรเลยเนี่ย
This world is
ไปไม่ถูกเลยครับ ดูแล้วน่าจะต้องเป็นไอ้นี่แน่เลย
in need of mending.
Hand of Justice สองอันฮะได้ เอ พี นะครับเท่ากับว่าไม่คลีเหมือนเดิมครับไม่มีไอเทมคลีแต่ถ้าไม่ใส่ถ้ารอนี่คือเราสิบเจ็ดแต้มแล้วครับไม่อยากแพ้มากกว่านี้แล้วนะฮะไอเทมสุดท้ายให้ตัวแนวหน้าเป็นในนี่แล้วกันนะครับ Protector Vow ครับสร้างโล่ก็เป็นน้ำตากับเสื้อครับซึ่งมันก็จะเหลือ Death Blade ครับ เสียดายจาวานไม่มีฮิวนะ คือเฟอร์เทอร์วาลได้โล่ แล้วก็ได้ defense ทั้งกายภาพทั้งเวทด้วยครับ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันเหมาะกับตัวที่มี heal หน่อย แต่นาซัตก็คือยังไม่พร้อมนะฮะ นาซัตก็ได้ heal จากชูริมาครับ มันก็พอช่วยเด้งเลือดได้หน่อย แล้วก็มาอีกตัวครับนาซัต โอเค ผมเอานี่แล้วกันฮะ Deathblade ให้กับอาร์คชานไปนะฮะ ใช้แก้ขัดไปก่อน เหลือลงเวลครับ เดี๋ยวไปเวลเก้าฮะก็ค่อยสุ่มกันครับ รอบนี้ฮะเจอกับคิสโอเวอร์นะฮะ ก็จะมีวูเซอร์แล้วก็ชูริมาขั้นหนึ่ง ฝั่งเขายังอยู่ที่เลเวลหกนะครับ <laughs> ก็เห็นว่าจะสุ่มหาดีป่ะ คาริยาป่ะ ตอนนี้สองดาวสองตัวแล้ว แล้วก็จะมีเป็นโอเลน่าฮะ ก็จะสามดาวแล้วเหมือนกันนะฮะ สี่ทีมสุดท้ายเฉยเลย ไซออนมาฮะ ไซออนนี่ก็ได้บลูเซอร์ขั้นหนึ่งครับ ลงเป็นตัวต่อไปก็ได้ ได้ผสานเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่ง ไปเลยฮะ รออะไร ไปเลยครับ มี stun สองตัวแล้ว โอเคเลย แนวหน้าเริ่มจะหนาแล้วฮะ เหลือเคซันเต้ครับ รอเปลี่ยนกับอาร์คชานนะฮะ ส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับ Shadow Isle ครับ ก็จะมีเป็นเกวนมาละ สองดาวเรียบร้อย แต่ item ไปอยู่ที่คาริซ่าฮะ ไม่ได้ทำ Challenger นะ มีลักสองดาวเป็น Sorcerer แทนครับ และแนวหน้าตอนนี้เรายังไหวครับ อาเซียก็ตีฟรีฮะ ชนะไปครับ โอ้ damage เพิ่งจะเห็นเนี่ยแหละ damage ของ Augment ครับ Shurima Legacy นี่คืออันดับสองเลยครับ ไม่เร็วเลย แล้วรอบนี้ได้เลือก item คู่แรกด้วยครับ เคซันเต้ต้องมาแล้วจังหวะนี้ เพิ่มแนวหน้ามาอีกตัว อ่ะ นาซัตสองดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อยากได้ item ที่ชาวานจัง ช่างมันดีกว่านะฮะ ต้องมานั่งปั้นตัวแท้งใหม่ เสียเวลา ตอนนี้ได้ผ้าคลุมเพิ่มขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งครับ รอบนี้ครับเจอกับอินโวเกอร์นะฮะ โดนเพิ่ม max mana ไปครับ skill ออกช้าหน่อยนะตัวแนวหลัง และก็จาวานเข้าไป stun อีก อันนี้ทีมนี้แบบตัว ห้า บาทเยอะเหมือนกันนะเอทรอกก็สองดาวครับ เซนน่าก็มีไฮเมนิเกอร์ก็มี แต่ตอนนี้เจาะแนวหน้าทะลุเรียบร้อยแล้วครับ ชนะไปฮะ เวลเวตมาฮะ และไซออนตัวที่สองครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาตัว ห้า บาทไปสุ่มดีกว่า ไปสุ่มใน Pandora Bench นะฮะ Death Blade ให้นาซัตดีไหมนาซัต damage เป็นกายภาพเนะทุกการโจมตีครั้งที่สามจะสร้างความเสียหายกายภาพ สามเจ็ดสี่ เอ้ย สามสี่เจ็ด นะฮะ โอเค เดี๋ยวเอา Death Blade ไปเสริมอีก มันก็จะแรงขึ้นอีกนะ ลองดูฮะ นาซัตแบบไม่แท้ง และในรอบนี้ครับเจอกับวอยครับ เป็นร่างโคลนนะฮะ เป็นทีมโคลนออกมา โดนเพิ่ม max mana ไปแทบจะหมดเลย อาเซียตีฟรีครับ นาซัตก็แท้งและก็มี heal จากชูริมาฮะ ได้ Death Blade มาช่วย damage ครับ เหมือนว่า damage จะดีขึ้นนะฮะ ขึ้นมาเป็นระดับสามเลยครับ โอเคเลย เอทรอกครับเพิ่งจะมาฮะ อันนี้ก็เปิดเป็นจักรนอตได้นะ แล้วก็ได้ผสานเพิ่มมาอีกครับ เป็นดักคินน่าสนใจดี ซึ่งไปแทนไซออนได้ครับ แต่ไซออนนี่ก็ stun นะฮะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยอยากเสีย stun เท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูฮะ ตัวไหนสองดาวก่อนค่อยเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เอาทายาไปสองดาวนะฮะ ไม่สองเลยตั้งแต่ต้นเกมครับ เคซันเต้ตัวที่สองฮะ แล้วก็อาร์ชานมาส่วนตัวห้าบาทในแพนโดล่าครับ มาไม่ตรงนะฮะ มาไม่ตรง เอท็อกผมเก็บไว้อยู่นะครับ ไม่ได้ไปเปลี่ยนแล้วก็ item ฮะ โอ้โห item ไปไม่ถูกอีกแล้ว <laughs> เอ่อจะเอา ซี ซี ล็อตมันก็จะแทงเยอะไป งั้นเดี๋ยวเอาเป็น Quicksilver ดีกว่า ผมลองให้นาซัตเป็นตีดีกว่านะครับ ได้ความเร็วขึ้นมาได้กัน ซี ซี นิดหน่อย ก็ในช่วงแปลงร่างนะครับ ทุกการตีครั้งที่สามเนี่ยมันจะได้ damage ดีใช่ไหม ถ้าได้ความเร็วมาก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับอ่ะรอบนี้เจอกับวอยฮะ อันนี้ยังไม่แปดวอยนะครับ น่าจะหาไม่เจอจริงๆ ขาดเบลเวตนะฮะ แล้วใส่มาแค่เจ็ดตัวครับ เรียบร้อยเลยฮะ สุ่มหมดตัวแล้วหาเบลเวตไม่เจอครับ แล้วเหมือนจะลงตัวที่แปดไม่ทันนะ น่าจะมัวแต่สุ่ม โอ้ damage ดาซัดพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ โอเค ได้อยู่ เหลืออีกหนึ่งทีมครับ ทีมสุดท้ายแล้วเราเคซันเต้ขึ้นสองดาวเรียบร้อย เอท็อกมารอขึ้นสองดาวเหมือนกันนะครับ อ่ะ สุ่มฮะ สามสิบเอ็ดบาท ไซออนครับสองดาว เซนน่ามาไปลงแพนโดล่าเบนครับ อาลีมาฮะ โอ้ห้าบาทมารัวๆ ผมหมดห่วงนะครับ ตัวห้าบาทเราสองดาวหมดละ เหลือแต่ทำสามดาวแล้วนะครับ หรือไม่ก็เอาเอท็อกไปแทนไซออน แล้วก็ไซออนไปลงแพนโดล่าเบนครับ หาสามดาวนะครับ มันจะได้ผสานเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าผสานมันก็จะทำให้ Strategist เนี่ยบวก buff คูณขึ้นมาอีกครับ จาก Augment นะรอบนี้สุดท้ายเจอกับ Shadow Isle ฮะ คาลิสตาสามดาวเรียบร้อย แต่ไม่มี Challenger นะครับ เก็บ stack ช้าหน่อยแล้วฝั่งเรา stun ไปครับด้วยเคซานเต้ฮะ และจาวานมานาเต็มเหมือนกันครับ โดดไปตันเหมือนกันฮะ ไซออนตันวืดไป ตอนนี้ไปลงด้านหลังกันเต็มครับ ไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะ อาเซียแบบโคตรฟรี โอเคฮะ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เล่นขำๆนะ อยากลองไอ้เจ้า Augment ของ Shurima Legacy นะฮะ แล้วผมก็หยิบพลังตำนานของเอสเรียวมาด้วยฮะ ที่มันได้ item มาเน้นๆทาง item แล้วก็เก่ง แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน ตอนแรก Augment ของเอสเรียวมันได้เงินนะ อันแรกผมก็เลยลองหยิบมาเล่นดูกะว่าจะเอามาทั้งเงินทั้ง item นะฮะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เงินแล้ว ก็ไม่น่าหยิบละ เดี๋ยวไปลองหาพลังตำนานอื่นเล่นดีกว่านะฮะอ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ หากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ